อันนี้พระศาสดาตรัส เหตุ สามอย่างอสัทธรรมสามอย่างที่ครอบงำย่ำยีจิต แล้วจะไปเกิดในนรก ในลักษณะแบบ ที่พระเทวทัตตั้งอยู่ในอสัทธรรมสามอย่าง ภิกขุทั้งหลาย พระเทวทัตผู้อันอสัทธรรมสามประการครอบงำย่ำยีจิตแล้ว เป็นผู้เกิดในอบายเกิดในนรกตั้งอยู่ตลอดกัปเยียวยาไม่ได้ อสัทธรรมสามประการเป็นไฉน ภิกขุทั้งหลายเทวทัต ผู้อันความ เป็นผู้มีความปรารถนาลามกครอบงำย่ำยีจิตแล้ว เป็นผู้เกิดในอบายเกิดในนรกตั้งอยู่ตลอดกัป เยียวยาไม่ได้ เทวทัต ผู้อันความเป็นผู้มีมิตรชั่ว ครอบงำย่ำยีจิตแล้ว เป็นผู้เกิดในอบายเกิดในนรก ตั้งอยู่ตลอดกัปเยียวยาไม่ได้ ก็เมื่อมรรคและผลที่ควรกระทำให้ยิ่งมีอยู่ เทวทัต ถึงความพินาศเสียในระหว่าง เพราะการบรรลุคุณวิเศษมีประมาณเล็กน้อย ความชั่วก็คือ กลับไปดูในเรื่องของอกุศลกรรมบท10การฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกามการพูดโกหก การพูดยุยงให้คนแตกกัน การพูดคำหยาบการพูดเพ้อเจ้อ ความโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น ความพยาบาทความมีมิจฉาทิฏฐิ นี่ก็คือ อกุศลกรรมบท10อย่าง หรือนิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้าอย่าง กามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะ อุทธัจจะกุกุจจะแล้วก็วิจิกิจฉา คนเราพอมีมิตรชั่วแล้วก็ ถูกมิตรชั่วครอบงำย่ำยีจิต ก็จะเป็นเหตุให้ผู้นั้นเนี่ยไปเกิดในอบายเกิดในนรกตั้งอยู่ตลอดกัปเยียวยาไม่ได้อีกประเด็นหนึ่งก็คือการที่เราเนี่ยหยุดปรารภความเพียร มรรคและผลที่ควรทำให้ยิ่งยังมีอยู่ แต่ เราไม่ ประพฤติปฏิบัติต่อ เป็นการหยุดเลิกเสียในระหว่างเพราะการบรรลุคุณวิเศษมีประมาณเล็กน้อย เทวทัต ประพฤติปฏิบัติแล้วก็ได้คุณวิเศษ เล็กๆน้อยๆ แล้วตนเองก็ ถึงความประมาท เพราะคิดว่า ทำเท่านี้เพียงพอแล้ว ก็เลยเกิดการหยุดเลิกเสียในระหว่าง การได้บรรลุคุณวิเศษ เพียงเล็กน้อยนั้น ซึ่งการบรรลุคุณวิเศษนั้น ไม่ได้เป็นการบรรลุคุณวิเศษที่เป็นไป ในแบบ อริยะบรรลุผลแห่งการภาวนาแล้ว ก็ไม่กระทำให้ยิ่งขึ้นไป ด้วยการเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป พอผู้นั้นหยุดเลิก การปรารภความเพียรเสียในระหว่าง ที่ได้คุณวิเศษเพียงเล็กน้อย ความเสื่อม ในมรรคและผลก็เกิดขึ้น พระองค์จึงบอกอสัทธรรมสามประการนี้แลครอบงำย่ำยีจิตแล้ว เป็นผู้เกิดในอบายเกิดในนรกตั้งอยู่ตลอดกัปเยียวยาไม่ได้ นะความปรารถนาชั่วการมีมิตรชั่ว การหยุดเลิกเสียในระหว่างได้คุณวิเศษ ลองดูถ้า มีในเราก็ให้พยายามละพยายามทิ้ง ให้เร็วที่สุด